อย่าได้คูณสามอะมากๆเลย
จบตัวครับทุกคนสมควรไปได้แล้วครับ
ไปไปไปเลยก็ได้ไป เป็น เอเค
ได้ดิ
นะ เอ เค ได้ดอทนะไปไปไป
โอ้ยดี
แลกแลกแลกมาละ
โอ้ ไม่แลก ยู เอ็ม พี ดีกว่าวะ
เออ ไปเจอฮอเจอฮอป่านนี้มีคนตุดตุดตรงนั้นหมดแล้วมั้งอ่ะ
มาเล่นแม่งดิ
ยากูไม่มีนะศูนย์เลยทุกอย่างศูนย์ทุกอย่าง ยังไม่ได้ฟาร์มเลย
มันนี่
เก็บน้ำมันไปด้วยกูเก็บเอง
ทุกคนครับปาขึ้นฮอครับ
ไปเจอฮอเจอฮอ
ขึ้นฮอขึ้นฮอเจอฮอเจอนี่ฮอ เย้งไปไหน อ๋อนี่ไง
มันอยู่ไหนนะกัดก้าโอเค
อ้าว
ตรงฮอมีกระสุนทองบ้างไหมใครมีกระสุนทองแบ่งให้
ไม่ไหนวะ
บน
สักห้าสิบนัดไหม
บนฮอไงบนฮอไงสองร้อยอ่ะ
อ๋ออ๋อบนฮอได้ได้ได้ เอาขึ้นดิเออ
บนฮอสองร้อย
เออสองร้อยสวย
จำเป็นก่อน
มันลากเข้าไงอ่ะ
ไม่ดึงอ่ะดึง
ดึงไม่ได้
ต่อไปที่ ดึงให้ไหม
อ๋อ ไม่ได้วะดึงให้หน่อยดิ ดึงระวังให้หน่อย วางข้างนอกอ่ะ
อ้าวไปรอด
วางยัง โอเค โอเคไปขับให้ขับให้ขับให้กูไม่มี
ปาปาปา
อาร์ พี จี ขับให้เอามึงขึ้นไม่ได้วะ what อ่ะได้แล้วไป
เฮ้ยเข้าใครวะ
อ้าวเหลือใครอ่ะครบยังหอเหลือนู่น
ยิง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 
ไปเดี๋ยวไป what
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไม่ไม่พอใจอะไรบอกนะ
ใจเย็นดิ ไป ไม่กูดึงไม่ได้อ่ะ
Okay.
ไม่ไม่ของตรงนั้นคือต้องตั้งปุ่มไว้สกายต้องหาเวลาไปตั้งปุ่มดึงดึงของจากจากการยามพาหนะเว้ย คือปุ่มปุ่มหายหมดเลย
จ้ะ
กูไม่มียานะว่าเอ็ดแบนเดดมียาน้ำอยู่
อืม
มีสีขาวสองแค่นั้นอ่ะทั้งตัวกระสุนทองมีสองร้อยสามสิบสองนัด
มาแล้วฐานมาแล้ว
เมื่อกี้สกายดึงดึงจากอยากหอมาให้สักสองร้อยอ่ะกูมีอีกสามสองมีแค่นั้นแหละทั้งตัวกูอ่ะ
ฐานมาแล้ว ร้อยหกสิบเนี่ย น้องดึงมาแค่ร้อยหกสิบอ่ะ
ไม่รู้อ่ะแต่แต่ว่ามีคนดึงไปก่อนหน้านี้ไม่ชื่อไม่ใช่กู กูดึงไม่เป็น
มันหายไปสี่สิบ
กูดึงไม่เป็น แต่ว่ามีคนยิงเล่นชัวร์ตอนเริ่มเริ่มเกมมา
ไม่ถ้ายิงเล่นยิงเล่นต้องดึงออกเลยเพราะกระสุนในปืนมีอยู่แล้วไง
เหรอ
กระสุนในปืนมีอยู่ แต่ดึงออกจากปืนไม่ได้
เฮ้ยฮอลำนี้มีปืนสองปืนนะมีแกตลิงกับ อ่า อาร์ พี จี ใช่ปะก็
ระเบิดระเบิด
เออนั่นแหละก็ขึ้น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 มายิงได้นะเดี๋ยวให้กูยิง
ไม่ใช่ไปที
เอ อาร์ เอาเออ
น้องไปทีล็อกเป่าพูด
ลื่นว่ะ ถ้าถ้ากระตุกกูจะร้องอ่ะลื่นลื่นลื่นอยู่ลื่นอยู่ลื่นอยู่ ดีนะเมื่อกี้กูเรียกสกายอ่ะที่สภาพดิกูไม่เรียกสกายกูดึงไปโง่ๆกูแตกกันเมื่อกี้มันเป็นปืนระเบิด
แล้วผิดอ่ะ มันวิ่งมันวิ่งหนีมันวิ่งหนีกูอ่ะ
เออกูเรียกคนช่วยเลยไอ้เหี้ยไม่รู้คนหรือบอทบอกก่อนไอ้คนหรือบอทวะไอ้สัตว์
ไอ้แบบ
คนไม่ได้ไอ้เหี้ย
จริง เออของแต่งของแต่งกูเต็มกูวิ่งซัดแล้วไม่ไม่สนหรอกไม่เอา
<laughs> จะไม่กระตุกนะ ก็อาจจะมีคนมาแล้วก็ได้ใครจะไปรู้กูก็ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยไอสัตว์อ๋อ
มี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 
ใครมีล็อกเป้าปะใครมีล็อกเป้าวะใครมีล็อกเป้าวะล็อกเป้าซ้ายคนมีล็อกเป้ามีซ้ายหรือขวาอ๋อซ้ายเหรอ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าหอข้างหน้าหอ
ซ้ายขวาเลยซ้ายขวาเลย
อ่ะกูกูกูเฉียงซ้ายให้เฉียงซ้ายให้
โดนนั้นหนึ่งโดนนั้นหนึ่งโดนนั้นหนึ่ง
หลังหลังหลังหอ
หญิงไปนั่งฝั่งเดียวกับสกายได้ไหม
มันรุมหอมันรุม
ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ได้แค่คนเดียว
อุ้ยเฮียไปแล้วไอสัตว์ กูไปก่อนนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดน
ใครโดนกูเนี่ยโดนกูเนี่ยดูเลือดกูดิ ไปแล้วไอสัตว์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปยาวเลยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยาวเลยเฮียกูเอาวันนี้อดอกอันนี้แทนไอสัตว์เปลี่ยนแล้วไอเฮียไปละ
แต่มาเสียฮอย
ไม่เดี๋ยวกูกูมีที่ซ่อมสามอันประเด็นคือกูไม่มียาเดี๋ยวลงไปขอว่าเอ็ดอันหนึ่งยาน้ำอันหนึ่งพอเลย
ทุกคนครับอันนี้เปิด แบนเดตสักนิดนึงให้เที่ยง
กูกูศูนย์กูศูนย์ทุกอย่างแต่กูมีสีขาวสองอันเดี๋ยวกูกินสีขาวก็ได้ไม่เป็นไร
มีแต่เนี่ย ยู เอ ซี อ่ะ
อ๋อ
อะไรก็ไม่รู้
กระตุกนะกระตุกนะมีคนเหรอดูดิดูดิ
เห็น
กระตุกกระตุกจริง
เห็นเห็นเห็น ข้างล่าง
ไม่เห็นไม่เห็น
ข้างล่างข้าง
โอ้ยสัตว์โอ้โห
ข้างล่างเป็นไฟฟ้า
แล้วมันแล้วคนอยู่ไหนอะ
มีไฟฟ้า
รถจอดอยู่
อยู่ข้างล่างไอ้เหี้ย อยู่ข้างล่างอ่ะ ของฮออ่ะ
ฮอไหนวะ กูเห็นแต่รถรถเก๋งจอดอยู่อะฮอไหน ไหนฮอไม่เห็นมีมีรถเก๋งเห็นเห็นรถเก๋งจอดตรงตรงตู้คอนเทนเนอร์ไหม
เนี่ย เนี่ยข้างล่างเนี่ย เนี่ยข้างล่างเนี่ยเนี่ยเป็นหมู่บ้าน
ดูเวตาลจบแล้ว
ลงลงไปชาร์จเลยไหมอะ
อ่ายึดยึดยึดนี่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 คุ้มกว่า
ได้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 ลงแล้วลงแล้วไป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 
จอด
ยากูไม่เอาก็ได้เดี๋ยวกูปั๊มยาน้ำเอาไม่เป็นไร
เวตาลจบไอ้เฮียนี่ดูเวตาลไอ้สัส
เฮ้ยมีศพ
ใช่ใช่มีศพมีศพ
มีศพคนด้วยนะ
ไอ้ที่นี่มีสแกนนะ
มันมีคนยิงเราอยู่นะถ้า airdrop มีคนเก็บอ่ะเฮ้ยดู airdrop คนหนึ่งดิยิงเอาคนเอา airdrop ดิถ้ามีอ่ะกูไม่รู้มีเปล่า
มีล็อกเปล่าเช็คให้
กูมีที่ซ่อมอยู่อ่ะเดี๋ยวถ้าฮอมไม่แตกซ่อมได้ที่ซ่อมเป็นสองอัน airdrop ไม่มีคนเก็บว่ะ
เจ็บมีคนเอาปืนเคาะกันเลย
ไม่ไม่ไม่ในหมู่บ้านนี้หมู่บ้านนี้
I got supplies.
ข้างล่างใช่ไหมใครมีล็อกเป้าไหมมีอยู่แล้วแหละกูว่าล็อกเอ้ย
ดักได้นะ
โอเค
เขาบอกคุยกับพี่อ้ำวิ่งมาแล้ว
I need a side scope.
ตามเป็นตามคือบ้านตรงนี้หนีเลยนะครับ
กูเช็คกูเช็คไม่มีเช็คแล้วไม่มีเก็บเลยแล้วกัน
มีมีมีใครใช้กระสุนทองไหม
มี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 ในนี้มีในในอดอปมีร้อยนัดเฮ้ยมีแว่นมีแว่น
ไม่ใช่
มีแว่นมีแว่น
หลังยิงหลัง
โอเคกำลังไปกำลังไปมีแว่นด้วยเก็บแว่นหน่อยใครวะใครว่างเก็บแว่นดิเบอร์สี่เก็บแว่นดิ
ไอ้ขอแว่น
กำลังไปเก็บแว่นแล้วตามหาแล้ววิ่งตามกูเลย
โอเค
ไม่เห็นตัวยังไม่เห็นตัวยังไม่เห็นตัว
รถขับมา
รถรถขับมาเอาเอา
เดี๋ยวเข้ามา
รถขับมาด้านหลัง
ด้านหลังด้านหลัง
เอารถก่อนเอารถก่อนเอารถก่อน
ก็ก็ ถอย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 ก่อนนะ
เอารถก่อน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 เอารถก่อน
ต้องเอารถก่อนเอาเอารถก่อนเล่นรถก่อน เห็นตัวรถ
หลังไหนอะติ๊กคร่าวๆได้ปะ
หลังเรานี่ไงตรงตู้คอนตู้คอนตู้คอน
รถอยู่ไหนอ่ะ
ตู้คอนใช่ปะมาแล้วมาแล้ว
ไม่ไอไอรถรถตู้คอนนี่มันจอดได้สักพักนึงแล้วนะ
รถตู้คอนจอดนานแล้วนะตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
มันจอดนานนะรถตู้ตู้คอน
แล้วก็แล้วก็ไปหลังสุดเลยเนี่ย อ๋อนั่นบอดปะ
บอทบอทบอท
บอดบอด
ไอ้ตรงเนี้ยไม่บอด
คูณแปดกูมีคูณแปดให้นะ
แต่หลังเนินเนี่ยหลังเนินไม่รู้อ่ะแต่แต่ได้ยินเสียงของหลังเนินนะตอนตอนมันขับรถมา
มีคูณแปดให้
buggy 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 ขับ buggy ขับ
โอเคโอเค
ยิงได้ไหม
ตัวไหนอ๋อเห็นละ
สวยสวย
ขับหนีขับหนี
เรามีฮออยู่ไม่ต้องกลัวฮอเราเต็มอ่ะเต็มเลยอ่ะสบายสบาย
เราไปในเมืองใช่ไหม
อ่าอยู่บ้าน
ตรงเมื่อกี้ตรงตรงตรงด้านขวาเคลียร์ยังอ่ะ
อยู่บ้านนี้ อยู่ยังยังอยู่ตรงนี้
ติ๊ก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 
ขับไปโน่นแล้ว
ไปเข้าวงดีกว่าเดี๋ยวกูเติมน้ำมันฮอก่อน ใครใคร คุณเมื่อกี้ใครโอ้คุณแปด
มีคนยิง airdrop
มีมีปืนใจมีมีมีปืนปืนใครใช้ได้ใช้คุณแปดได้อีกไหมเนี่ย
เออยี่สิบห้า สองอันเลย
ก็มีปืนใช้คูณแปดได้ปะ
ปืนอะไรกล้วย
ไม่มีเลย
จิ๋ง ไม่มีเหรอขึ้นฮอมาขึ้นฮอมากลับให้กลับให้ขึ้นฮอมาตรวจตรวจตรวจเติมน้ำมันแป๊บนึง
โอ้ทำไมเกมมันโดดไม่ได้เนี่ยเป็นอย่างวะ
จิ๋งไม่ต้องเติมน้ำมันนะพี่พี่เติมอยู่ ไม่แล้วไม่ต้องซ่อมด้วยกูขอซ่อมก่อนกูขอซ่อมก่อน เก็บที่ซ่อมไว้ ว่ากูขับยาวๆซ่อมแป๊บ อ่ะมาขึ้น
อ้าวเฮ้ย
what
ใครล็อกอ่ะ
ไปแล้วไอสัตว์
ไม่ใช่เราไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
มีฮอมามีฮอมามีฮอมา
ไกลมาไกลมาบนเขาบนเขาบนเขาฮอฮอบินมามี
เห็นแล้ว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 ล็อกเป้ายิงดิล็อกเป้ายิงดิ
ใช่ใช่ใช่ฮอบินฮอบิน
เข้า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 ที่กำบังเข้าที่กำบัง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไปตรง airdrop ไปตรง airdrop ไปตรง airdrop ฮอฮอฮอไปตรง airdrop
อ๋อไอ้ดอกพิเศษไอ้ดอกพิเศษไอ้ดอกพิเศษต้องต้องเก็บไอ้ดอกพิเศษก่อนเหรอพี่อ้ำ ต้องเล่นมันก่อนอ่ะไม่งั้นมันปัญหาเราไป
Airdrop เหรอโดนไปสัตว์ตูมเออเต็มเต็มควันขึ้นควันขึ้น
เดี๋ยวก่อนนะมันมันมันมีไอ้นี่อยู่นี่หว่า
ควันขึ้นควันขึ้นควันขึ้น มันลงหรือยังแต่แต่ควันขึ้นแล้ว
อ๋อมันมีมิสไซล์
มาเก็บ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 ตรงนี้ก่อนต้องเก็บตรงนี้
โอเคโอเคโอเคมาแล้วมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่
สองตี้
ยู เอ วีใคร
ใช่ใช่
ยู เอ วีใครไม่รู้ใครกูยิงก่อนแล้วกันสัตว์
โปรดรอแป๊บ
ไม่ใช่ของเรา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 
ตูมสกายตูมตูมตูมไอ้เหี้ยไม่โดนเอ้ามาลงฮอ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 ไม่ลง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 
ไม่โดน ยิงยิงยิง ยู เอ วี ได้ไหม
ยิงแล้วยิงแล้วยิงซ้ำให้แล้ว สอง
สวยสวยสวย
เอ้าโคตรแม่นเลยเหี้ย
สวย โอเค
หอไปทางแล้วนะ
ยิงฮออยู่ยิงฮออยู่ยิงฮออยู่
นัดเดียวนัดเดียวคือนัดเดียวล้มเลย
อ้าวไอสัตว์
น็อกน็อกน็อกน็
มีคน
มันระเบิด
อกน็อกน็อก
ยิงจากเมือง
ตายไอเหี้ยกูสายิง
เห็นไหมจากเมืองจากเมืองตรงเนี้ย
Marked a location.
น็อกหล่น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 น็อกสองน็อกสอง
ไอ้เหี้ยเอ้ยตึกไหนวะเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
ตึกนี้ตึกนี้ตึกนี้มีคน
Marked a location.
เล่นไปเล่นไปเอาฮอให้เล่นไปเล่นไปเล่นไป
ตึกนี้มีคน อยู่อยู่อยู่ชั้นสาม
แก้มยิงยิงซ้ำฮอได้ไหมจุดเดิมแหละ
กูกูได้คิวกูได้คิวกูได้สามคิวกูได้สามคิวเนี่ยชื่อกูขึ้นหลาเลยสาม
ไม่เห็นนะ
หมด
คิว
หมดเต้หมดเต้มีหมดเต้หนึ่งเหลืออีกตี้หนึ่ง
กูเอาฮอก่อนกูเอาฮอก่อนเดี๋ยวเข้าวงไม่ได้วงวงไกลวงวนพันสามไปได้สัตว์ไกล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  เอาฮอแป๊บ
เหลืออีกตี้หนึ่งนะ
เออเออเออเอาฮอแป๊บนึง
นี่ในตึกตึกเนี้ยตึกเนี้ยตึกเนี้ย
Marked a location.
ใช่ใช่ใช่
มันอยู่ชั้นสาม
กล้วยกดได้ไหม
มันอยู่
ฮอฮอขับไม่ได้แล้วทุกคนฮอเหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์ฮอ
เดี๋ยวออกให้เดี๋ยวออกให้
เหลือสามสิบ
Marked a location.
ไม่ไหว
โอ้ไม่ออกให้วะ
ฮอแตกฮอแตกที่ซ่อมที่ซ่อมซ่อมหมดแล้วสองอันอ่ะ
พอเราแตกนะ
ใช่เหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์มีใครมีที่ซ่อมอีกไหมอ่ะต้องใช้สองอันอ่ะ ถึงจะดีอ่ะหญิงมีสองอันป่ะมีอันเดียว ยาวเลยเดี๋ยวแตก วงบีบแล้วนะ กูซวยแล้วกูไม่มียากูไม่มียาเลยสักอันนะศูนย์เลย
ตรงเรามีรถนะ
เขาเราแตกเขาเรา
เฮ้ยรถรถเก๋งเมื่อกี้รถเก๋งเมื่อกี้ไงนั่งได้สี่คนป่ะกูเอาให้กูให้กูให้กูให้
สามไม่เหรอมันไปมันไปกระบะมันไปกระบะไม่เหรอ
รถเก๋งรถเก๋งไม่ใช่เหรอกระบะเหรอใครยาเยอะทิ้งทิ้งไม่ก่อนแล้วกันยาเยอะกูไม่มียาเลยกูศูนย์กูศูนย์
มันก็ต้องออกมาใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยเป็นเป็นรถเก๋งสกายเป็นรถเก๋งเป็นรถเก๋งไอ้เหี้ยรถรถกระบะเหี้ยอะไรเป็นรถเก๋งขึ้น
โอ้ไกลมากเลย ไปด้วยไปด้วย
เอ้า
มาขึ้นมา
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
โกยโกยโกย
ขับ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 ตรงมาขับตรงมาเลย
หยิงมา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 ขึ้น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 
โอเค
ตรงนั้นมีรถใช่ปะเจอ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 กันในวงนะไปเอาหญิงละไป
นี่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  ตัวปลายาน้ำเนี่ย
เข้าเข้าเข้าไปก่อนอ่ะเข้าไหนไม่รู้เข้าเข้าไปก่อนไม่รู้เว้ย
ไปยึดฐานนะ ฐานอยู่ในวงวะไม่อยู่ จะเฉียดได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าไปแนวซ้ายนะ อ๋อแยกกันตรงนี้เลย
กูแนวซ้ายไม่ได้แล้วสกายกูต้องตรงๆกูไม่มียากูตรงเลยหญิงเข้าไปขอเพื่อเอ็ดหนึ่งอันขอร้องล่ะต้องให้ไม่มีเลยกูศูนย์กูศูนย์ทุกอย่าง
เพิ่มปั๊มยาน้ำเลย ไอ้เหี้ยอยากจะบอก
กูมี
น้ำมันแม่ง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 
เฮียแล้ว เฮียแล้วเฮียแล้ว
อ๋อ อ๋อ
เฮียหญิงติดขวยเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอใกล้วงสุดท้ายแล้วค่อยกด U U A C เดี๋ยว
อ๋อ ยู เอ วี เหรอ
กูตาย
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวมาแป๊บ
กูตายทุกคนกูตาย ขับได้เหรอ ไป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 กูมียาน้ำอยู่หญิงกูปั๊มยาน้ำก่อน ไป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 
ผมต้องเอาคนแอบ
เฮีย
คนอยู่
กูไม่มียาแต่ก็ไม่มียาเลยแต่กูมียาน้ำไงเออ
ผมผมผมอยู่วัดรูนะ ไม่ดิปราสาทรูน บทรูน
ได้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 
เอาคนมาแอบไปก่อน
ไปหาสกายได้ไหมหญิงไม่ได้ไม่เป็นไรกูไม่รู้จะเข้าไหนเหมือนกัน เออไปไปไปอยู่ไว้อยู่ไปอยู่ไว้ หญิงปล้นเอ็ดอันหนึ่งดิขอปล้นหน่อย
เริ่มติดของกูเนี่ยนะ เอามาถึงตอนไหนแล้วเนี่ย
ขอก่อนขอก่อนเดี๋ยวค่อยฟาร์มมีไหมไม่มีหรอฟาร์มก็ได้ไม่เป็นไร
อ้าวผลท้ายแล้วก็มาอยู่ตรงประภาคารหักแตก
ปล้นเอ็ดกูศูนย์นะมีใครมีใครมีใครพอจะเจ็บให้กูได้บ้างสักอันไหม
เอาของน้องไปก่อนก็ได้ปะ
มีกี่อันนะมีอันเดียวเก็บไว้ก่อนนะมีสองขอหนึ่ง
เอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน
เออเอาไปก่อนอย่างนี้กูว่ามีอันเดียวเก็บไว้เก็บไว้ไม่เป็นไร
เอาไปก็เอาไปก่อนสิ
อ้าวงั้นทิ้งมาทิ้งมา thank you โอเค
โอ้ยจะบีบไม่เฮีย
หาหาหาน้ำมันดิ รถเก๋งรถเก๋งยังไม่พังเลยแต่น้ำมันเหลือ
อุ้ย
ขีดครึ่งไอ้เหี้ย
ผมมีจิ๊บอะ
อุ้ย
รถผมอะ
จิ๊บเหรอจิ๊บเต็มน้ำมันเต็มปะคือน้ำมันไม่มี
ทำไมเกมนี้มันดีจังวะมี
ไม่เต็ม
ไว้ตอนเนี้ย
ของแจกให้เล่นด้วย
ไม่ น้ำมันก็ไม่มีของผมอะผมจะเป็นน้ำมันนี่ไง
หรอ เอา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 ไปตอนจิ๊บดีกว่าจิ๊บแข็งกว่าไหนน้ำมันอ่ะจิ๊บอยู่กูเก็บเอง
ต้องหาน้ำมัน
น้ำมันเหรอ
งั้นไปไปรถเก๋งก็ได้รถเก๋งเหลือขีดครึ่งได้อยู่
I got supplies.
ผ้าพันแผลออนน้ำมันตรงนั้นเหรอเดี๋ยวขับไปเติมเดี๋ยวขับไปเติมขับไปเติม
I got supplies. I got supplies.
โอเคขับไปเติมขับไปเติมขับไปเติม
เก
โอ้กูขับรถติดควยเอ้ย โอ้ ขับรถคันไหนกูก็ขับติดวิ่งเข้าวงไปช่างแม่ง
อุ้ย
กูรีบไง ขับรถติด
วิ่งเข้าวงนะ
เอาที่ปะวะ
วิ่ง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 
วิ่งเข้าวงนะ
รถเก๋งก็ขับได้อยู่นะแต่แบบอยู่ไกลอ่ะกูขับรถจิ๊บมาขับรถติดไอสัตว์ เก็บน้ำมันเก็บไว้ก่อนก็ได้เผื่อเจลฮออะไรเงี้ย ไปไหนดีอะ เข้าเข้าไปโอ้โหไอสัตว์บ้านไปกะเพรากะเพราบ้านกะเพรา
เข้าวง
รอดว่ะ เฮียกูตลกไปเฮียตั้งแต่อะไรวะตั้งแต่ไอ้นั่นอ่ะอุ้ยอืมกระตุกกระตุกนะ ไม่รู้กล้วยกระตุกไหมแต่กูกระตุกเออกูกระตุกกูกระตุกกูกระตุกใช่ใช่
นกบินนก นกบิน นกบิน ข้างหน้าข้างหน้าบักกี้
ข้างหน้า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 ใช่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 มาแล้วมาแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วขับอยู่ขับอยู่เห็นแล้วเห็นแล้ว
กำลังขับมา
แถวแถวนี้แถวนี้
Marked a location.
เขานี้เขานี้
ใช่ใช่งั้นแหละใช่
บักกี้เลย
กูมีล็อกเป้า
เพื่อนเหรอไม่ดิ
ไม่ไกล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 เลย
เสา
รถซูบูรุอ่ะ
ไกลไกลเลย ไกลไกลเลย
รถซูบูรุ ยังไม่เห็นไปตรงเสานะ
ไกลไกล
เสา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 ใช่แล้วเสาใช่แล้ว
ไม่สิงกูจะเข้าตรงนั้นแหละแต่กูเช็ค buggy ก่อนแป๊บนึง
ต้องปิดแล้วต้องปิดอีกแล้ว
เฮ้ย buggy ขับไป mark mark เราเว้ยฮัลโหล
มันก็ต้องเล่นใหม่
buggy ขับขับไม่รู้ขับจอดหรือขับไปไม่แน่ใจ กูเช็คเข่าให้
ต้องเช็คบัก
กูเช็คเข่าให้มึงวิ่งไปตรงไปตรงนู้นสามคนเลยเช็คเข่าให้เออเบอร์สี่ใครวะเออเช็คเข่าเช็คสองคนเลย วิ่งเช็คกับมึงอยู่ ไม่เห็นนะคือล่าสุด buggy อ่ะขับไปตรงนั้นเว้ย
Enemies ahead!
buggy ขับไปตรงนั้นล่าสุด
เราไปตรง
ไม่รู้ขับผ่านหรือขับจอดนะกูวิ่งเข้าแล้วไม่รู้จอดไม่รู้จอดหรือผ่านไม่แน่ใจ
นกบินนกบินนกบิน
โอเคโอเคโอเค
อ๋อซะ ซ้ายมี
ซ้ายไม่เห็นซ้ายไม่เห็น
ซ้ายมีซ้ายมีซ้าย
มีมีใช่ปะ
ซ้ายมี มีมี
โอเคโอเค กูเข้าบ้านก่อนนะ
เข้าบ้านใกล้เข้าบ้านใกล้เข้าบ้านใกล้
เบอร์หนึ่งใครวะเบอร์หนึ่งรีบรีบเข้ามาไม่มีใครไม่มีใครค้ำให้นะเบอร์หนึ่งอ่ะเดี๋ยวแตก
ยิง ไอสัตว์มีคนอยู่ใกล้ๆเรา
ติ๊กเข้าเข้า
ไม่รู้อ๋อ
โอเค กูถึงบ้านแล้วบ้านไม่เคลียร์นะบ้านไม่เคลียร์จะถึงบ้านแล้ว
โปรจิงกิยิงแน่เลยน่า
ใช่เหรอ
น่าจะมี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 
จะไปเก็บ มีฮอระเบิดใกล้ๆเรา
โอเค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 
ไม่รู้ตรงไหน ได้ยินเสียง
บ้านบ้านเคลียร์บ้านตรงนี้เคลียร์
บ้านผมเคลียร์
บ้านตรงนี้เคลียร์บ้านที่กูวิ่งเข้ามาอย่างเคลียร์โอ้วงอ้าว
ไม่รู้เลยอะ ไปดูก่อน
บ้านผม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 เคลียร์บ้านผมเคลียร์
อ่ะกูทิ้งคูณแปดนะกูคงไม่ต้องใช้แล้วคูณแปดอ่ะเก็บไปเก็บไว้นานมากเลย
I got supplies.
buggy ขับไปไหนวะแต่ว่าขับผ่านตรงนี้ไปเว้ยไม่จอดอ่ะ
ไม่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 เวตาลไม่เวตาล
ไอ้เหี้ยนี่ยังไม่จบกับเวตาลมึงนี่มันลัทธิเวตาลไม่ไหนสัตว์
เออเนี่ย
มึงเข้าวัดที่
โดนโดนเข้าแล้วที่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเปิดกาชา
ผู้สร้างสรรค์แห่งเวตาล
เดี๋ยวกูเปิด เดี๋ยวกูเปิดแล้วเปิดกาชา
เพราะว่าเราได้ดีเราเราได้ดีจากเขามาแล้วไงเราเราเลย หลงไหลไป
ไอ้สกาย first aid มีกี่อันวะมึงอ่ะ
ด้านหลังไม่มีรถวิ่งมาเลยอะ
ก็บอกว่าให้ไปก่อนแล้วไงนึงอะ
ไม่ไม่ไม่กูมีกูได้อีกอันแล้วเป็นสองเดี๋ยวกูไปคืนอันนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องมีเข็มอยู่
first aid มึงมียาบ้างไหมมึงเอาไปอันนึงก่อนกูไม่ให้อยู่
อืมเลือดเต็มอยู่ด้านหลังก็เต็ม
แคมแคมไหนอะ
แล้วมึงไปสักไกลเลยแตกคู่แน่นอนกูวิ่งตามมึงแล้ว
เช็คบ้านดิ
อ่ะเช็คบ้านกูเช็คด้วยเช็คด้วยเช็คด้วย แต่กูไม่กระตุกนะ ลื่นๆเลยตรงเนี้ย
แล้วผมก็ไม่บิน
โพชิไม่โพชิกิก็สคูอะ
รถมีไหมครับ
โปรจิกิมีโปรจิกิมีโปรจิกิมี
ระวังโพชิ เขามีเขามี
อ้ออะไร
เขานี้เขานี้ฮอจอดอยู่ที่ติ๊กมีฮอจอดแต่ไม่เห็นตัวคนไม่เห็นตัวคนสกายนิ่งๆสกายนิ่งๆเอายาไปคนละอันทิ้งแล้วอืม
Marked a location.
เอาสกายไม่เก็บยา เออคนละอัน เขาที่ติ๊กมีนะมีเห็นแต่ฮอนะไม่เห็นคนแต่มีคนยิงกันอยู่ เนี่ยเขาเนี้ยเขาเนี้ยเขาเนี้ยเนี่ย
Marked a location.
มีฮอจอดมีฮอจอดแล้วมีเสียงปืนจากแถวนั้นด้วย
แล้วผมบินอีกแล้ว
เออ อ้าว ดูวงก่อน วงจ๋าว่าไง วงว่าไง
ไม่อยู่กับเราไม่อยู่กับเรา
หมายถึงวงมึงมึงอยู่ไหนเนี่ยสกายอ๋อโอเค เฮ้ยตายตายตายตัวเดียวนี่หว่า ตายตัวเดียวน่าจะสคูเว้ยน่าจะสคูอ่ะ เนี่ยที่ที่ที่มันยิงกันอยู่คือสคูเว้ย
มีรถอยู่หน้าเมืองอะ
น็อกโซนหนึ่งแตกวงหนึ่งมี ยู เอ วี บินมามี ยู เอ วี บินมาแต่ไม่บินไม่ได้บินมาหาเรา เฮ้ยเขาตรงนี้ฮอหายไปฮอหายไปไหน
Marked a location.
ฮอหายฮอหาย
วงไม่อยู่กับเรา
เงียบ
เออฮอฮอมันหายไปแล้วเมื่อกี้จอดอยู่หายหายไปแล้วหายไปแล้ว
ได้ยินเสียงเพลงครั้งยังไม่ยังอยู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 ่
นี่เหรอพี่อาร์ม
เฮ้ยวงเรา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  ตรงที่กูติ๊กอะมีนะมีฮอแล้วฮอ
ยังอยู่
ไม่เห็นนะ
หายไปแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ฮอฮอยังอยู่เหรอเหรอวะ
ไม่ไม่หมายถึงหมายถึงคนอะยังอยู่
อ๋อ ให้กูไปเล่นฝั่งเดียวกับมึงไหมหรือไงดี
ไม่อะเดี๋ยวตายหาย
เฮ้ยกูไปเล่นกับสกายดิหญิงอยู่กับกูมาเออไปไปไป หญิงอยู่กับกูไปไหน กลับมานี่จริงกูกูแตกเดี๋ยวกูระวังหลังให้อ่ะเอออยู่ไปอยู่ไประวังหลังให้
ตรงนี้ตรงนี้มีกระเป๋าสาม
ขอของพอแล้วโคตรฟูอ่ะเนี้ย ขาดแค่ยา
เก็บเสียง
ขาดแค่ยาเพื่อเด็กกูอันเดียว
เสียงเคาะ S เอส เค เอส อ่ะ
Yes
อันนี้ใครยิงอ่ะ ไม่มีใช่ไหม
เฮ้ยมีฮอขับมาจาก
เขา
แต่แต่เสียงอ่ะ
สคูฮัลโหล
เขายิงเขา
Marked a location.
เสียงเสียง
ยิงตะปูมีมีลำหนึ่งอ่ะเออ
เออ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 
อ้าวยิงเหรอ
มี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 
เฮ้ยบนเขาบนเขาบนเขา
มีคนยิงกูมีคนยิงกูมี
บนเขาตรงนี้เห็นเห็นล่าสุด
Marked a location.
คนยิงกู
เห็นล่าสุดตรงนี้
กูกูรอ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 
หลัง หลังหลังยิงหลังยิงหลังยิงข้างยิง
หลังไม่เห็นหลังไม่เห็นหลังไม่เห็นเดี๋ยวดูให้ดูให้
ข้างข้าง
ตรงโพชิกิมาแน่เลย
หาอยู่หาอยู่
ผมเห็นแล้วเห็นเห็นข้างข้าง
โพชิกิมาโพชิกิมา
ข้างข้างข้างเอดี
โอเคโอเคยิงลงก่อนยิงพี่
สองตัว
เจอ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 
เห็นละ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 กูรอกูรอมันวิ่ง
อยู่แถวเสาอยู่แถวเสา
อ่ะอ่ะกูรอมันวิ่งเข้ามากูยิงฟรีรอมันวิ่งเข้ามา
ตรงเสาเลยอ่ะ อุ้ย
กูดูให้กูดูให้กูดูให้มึงเล่นข้างหน้าไปเล่นข้างหน้าไปข้างหลังตัวเดียวเล่นข้างหน้าไปกูดูให้
สองสองสอง
สองเลยเหรอ
มีตรงหินด้วยตัวหนึ่งวิ่งมาชิด
ไม่ไม่ไม่มันวงรอวงบีบกูรอวงบีบกูยิงฟรีกูรอวงบีบ
ออกมาออกมาเติมมาเยี่ยม
เออเออเออ เอ เค คูณหกกูไม่ไหวกูรอใกล้ๆหน่อย
มันเอมัน เอ ดับเบิล นะกับอีกตัวหนึ่งไม่รู้เป็นอะไร
เออ กู เอ เค คูณหก
หลังหินหลังหินตัวหนึ่ง
มึงมึงจะอยู่ข้างบนใช่ไหมกูอยู่ข้างล่างเอาคนละที่เอาคนละที่กันเดี๋ยวแตกหมด กูอยู่ล่างให้กูรออยู่ล่างให้
เฮ้ยเออลืมไปมี ยู เอ วี นี่หว่ากูโง่ตั้งนาน
ใช้ดิใช้ดิใช้ดิ
อย่า
โอ้ยชีวิตหดสู
อย่าเพิ่งใช้อย่าเพิ่งใช้
ยังเหรอ
ยัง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 เก็บไว้ก่อน
มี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 กล้องมีกล้องมีกล้อง
อืมกล้องอะใช้เลย
อุ้ยเฮียไปแล้วไอ้สัตว์ เปิดเอ็ดกูมีอันเดียวด้วยสกายปั๊มยาแป๊บนึงขอห้าวิ
โอเคเรียกเรียกเรียกยานลงแล้วเรียกยานลงแล้ว
เออกดกดยิงใช้คลิกซ้ายนะสวย
ตัวเดียวตายตายหมดแล้วตาย
เอาตายแล้วเหรอโอ้ไม่ทันไม่ทันกินแล้ว
เฮ้ยมียูเอ วี มาของเราของใครวะ
ตาย
ยู เอ วี มา
ของของเขาของเขาของเขาไม่ใช่ของเรา
เสียดายว่ะ
ของเขาเหรอ
อยู่กลางบ้านไว้ทุกคน
เฮ้ยมีคนมา ใกล้ๆแล้วหญิงระวัง ช่วยอยู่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 
บ้านมันจะคิดบ้าน
ของพี่ชีพนะ
โอ้โหหน้าโยกเลย
พี่แจมเข้าบ้านมาแล้วนะ
อ่ากูแตกเล่นเลยกำแพงตรงกูกำแพงตรงกู
เยี่ยมโดนอ่ะ
Enemies ahead!
ผมไม่ซ้ำเลยว่ะมึงเลว
กูกูไม่ได้กูไม่ได้กูยิงทำให้มึงกูแตก สวยสวย
หลังก็มา
หญิงปั๊มยาก่อน หญิงมีคนเข้าหญิงนะตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างบ้าน
อ่าช่วยเลยอ่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวช่วยเอง
สวยสวย
หลังน็อก
ที่ระเบิดหมด แต่ตรงนี้ไม่เป็น
เฮ้ยสกายหน้าต่างเห็นยังหน้าต่าง
ทำไมเสียงมันดูใกล้ๆเลยวะ
เออสวยปั๊มยาก่อนเดี๋ยวให้ซ้ำปั๊มยาก่อน
เดี๋ยวตัวหนึ่ง
อยู่บนบ้านอ่ะสกายน็อกหนึ่งอ่ะเดี๋ยว ปั๊มยาเสร็จก็นี่เลยชาร์จพร้อมกัน ไปขึ้นชาร์จ
ยู ยู เอ วี ได้นะมี ยู เอ วี อยู่นะ
ในบ้านผมนี่
ช่วยหน่อยดิช่วยช่วยหน่อยดิ
ชั้นสองชั้นสอง
ไม่ได้ไม่ได้บ้านเขากันชุดเต็มเนี่ย ก่อนเราแตกมา
สวยตายหมด
เอ้ย
น็อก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 
ตายหมด ตายหมดตายหมดตรงนี้ตายหมด
หลังหลัง
เดี๋ยวหลังเดี๋ยวหลัง ว่าเห็นไหมใกล้ๆเลยเอากำแพง
มาแล้ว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 
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
โอ้ยเฮียเลยก็ได้เมาส์เบิร์นอีกโอ้
เอาไปยิงเลย เอาเอาไปยิงแล้วเอาไปยิงเลย
ส้นตีนจริงๆเลย
เอาไปจีเอาไปจีเดี๋ยวเอาไปจีคนเลย เหลือตัวเดียวหน้าเข้าละว่ายิงอุ้ยนิดเดียว
โอ้โห
ยิงข้างล่าง
เนี่ย คือเกมนี้มันมันไม่ใช่เกมยิงปืนอ่ะคือมันมันมั่วจริงๆเลย
เห็นไหมเห็นไหม ตรงกำแพงข้างล่างซ้ายเองอ่ะ
มันเจ็บ หลัง
พักก่อนแล้วครับ
ระวัง เฮ้ยเอ้า
เข้าจุก
ไอ้เหี้ยจูกันไปยุ่ง เฮ้ย
เฮ้ยใครได้อ่ะเฮ้ยสวย
เราได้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 
ใครได้วะ โอ้โห
ไอ้เหี้ย
สวย
โชคดีหญิงมันเลือดเหลือ
จะไม่เมื่อกี้กูเห็นเว้ยหญิงยิงก่อนมันเว้ยหญิงยิงก่อนมันเมื่อกี้หญิงยิงก่อนมันแต่จะแต่ก่อนหน้านี้คือสกายยิงพร้อมมันเท่เลยเหี้ย
เกมอะไรวะเนี่ย เออพี่อ้ำเอ็มวีพีว่ะ เฮ้ย นี่แม่งหล่อเท่ว่ะ
แล้วหญิงมาเป็นคือหญิงไม่ได้ยินเสียงกูไงเออ
พี่อ้ำแม่งหล่อเท่ว่ะ
สุดยอดสุดยอด
เหี้ย
ตายแบบเขาเรียกว่าตาย ตายแบบแบบให้จดจำ
คือเมื่อกี้สกายต้องต้องเป็นคนเป็นคนอะไรวะเป็นคนรายงานสถานการณ์ของฝั่งไอ้สัตว์กูบอกเลยกูไม่บัก
โอ้แต่เมื่อกี้นี่โคตรทุเรศเลยแม่ง
กูบอก กูตะโกนสองฝั่งอ่ะฝั่งนู้นมึงร้อนนู้นไอ้เหี้ยพี่อ้ำนี่มา
มาเบิ้ลในตอนนี้ มันเข้าหลังเข้าหน้าเข้าข้างอะ
เนี่ยกู